สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ 20 สิงหาคม 2558 นะคะ Safety Index Future เมื่อวานปิดไปที่ระดับ 884.50 จุดนะคะ ก็ลบไปนิดหน่อย มองในส่วนของปัจจัยที่น่าจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวในวันนี้ก็คงเป็นเรื่องของ ความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจจีนที่ยังคง อยู่ในภาพที่ชะลอตัวนะคะ แล้วก็ราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ร่วงลงหนักทำโลใหม่ในรอบกว่า 6 ปีครึ่งนะคะ น่าจะเป็นแรงกดดันต่อหุ้นกลุ่มพลังงานในบ้านเราหลังจากที่ดูเหมือนตลาดจะคลายความกังวลลงเกี่ยวกับประเด็นที่เฟด ยังไม่เร่งที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ก็ยัง concern ในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจโลกแล้วก็ในส่วนของตัวเลขเงินเฟ้อที่ยังอยู่ในระดับต่ำนะคะ ส่วนปัจจัยภายในในเรื่องของความคาดหวังต่อการปรับครม.รอบนี้นะคะ พร้อมกับทีมเศรษฐกิจที่มีโผรายชื่อออกมา แล้วก็ ในส่วนของนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เนี่ยเป็น รายชื่อที่ระบุถึงว่าจะมาเป็น ผู้ที่นำทีมเศรษฐกิจในรอบนี้นะคะ ก็ ทำให้เห็นการ rebound ของตลาดกลับขึ้นมาเหมือนกันก็ยังต้องจับตาดูว่าจะเรียกความเชื่อมั่นของนักลงทุน แล้วก็ผลักดันในเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจในลำดับถัดไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ส่วนแรงขายของนักลงทุนต่างชาติยังมีออกมาต่อเนื่องนะคะ ในฝั่งฟิวเจอร์นี่ยังขายออกมากว่า 6,000 สัญญานะคะ ขณะที่ในฝั่งหุ้นก็ยังขายออกมาต่อเนื่องวันที่2นะคะ ส่วนสถาบันเนี่ยกลับมาซื้อสลับเมื่อวานนี้แต่ยังมองว่าแรงซื้อไม่น่าจะต่อเนื่องนะคะ เนื่องจากว่า ถ้ามองแล้วเนี่ยยังต้อง ดูเหมือนกัน เพราะว่าในส่วนของราคาน้ำมันที่ลดลงมาเนี่ยอาจจะทำให้มีการปรับพอร์ตในส่วนของกลุ่มพลังงานออกมาเพิ่มเติมนะคะ วันนี้เนี่ยมอง S0U15 ผันผวน rebound ได้จำกัดนะคะ ไม่น่าไปถึงระดับ 890 จุดนะคะ แล้วก็ยังมีโอกาสลงต่ำกว่าระดับ 880 จุดอีกรอบนะคะ ลงไปที่ระดับ 876 จุดนะคะ ส่วน IRPC Future นะคะ วันนี้แนะนำให้เข้าเปิดที่ระดับ 4.03 บาทนะคะ รอทำกำไร 3.84 บาทนะคะ ตัดขาดทุนเหนือระดับ 4.12 บาทนะคะ โดยมองในเรื่องของผลการดำเนินงานไตรมาส 2 เนี่ยยังสูงกว่าคาดนะคะ แต่มีปัจจัยกดดันในเรื่องของราคาน้ำมันดิบที่ลดลง ก็ทำให้น่าจะเป็นแรงกดดันต่อ ตัวขาดทุนในเรื่องของสต็อกน้ำมันนะคะ ในส่วนสัญญาณเทคนิคยังเป็นแรงกดดันอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ